สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชลบุรีนะครับ มีร้านอาหารคาเฟ่สวยๆ มาแนะนำกันอีกแล้วครับ ถ้าใครเคยขับรถผ่านถนนข้าวหลามก่อนถึงมอเตอร์เวย์ จะเห็นร้านนี้อยู่ทางซ้ายมือนะครับ ชื่อร้านณชล เป็นร้านเปิดใหม่ได้ไม่นานครับ ผมขับผ่านหลายรอบมาก ก็ยังคิดอยู่เลยว่า เอ๊ะ ร้านอะไรทำไมสวยจัง คาเฟ่หรือเปล่า วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสแวะมานะครับ เอาภาพบรรยากาศและอาหารอร่อยๆ มาฝากกันครับ เดินเข้ามาก็จะเจอสวนก่อนเลย เขาจะจัดสวนสไตล์ญี่ปุ่น มีน้ำตก ลำธาร หินน้อย หินใหญ่นะครับ เสียดายมากเรามากลางวันแดดเปรี้ยงเลย ขออนุญาตเข้าไปด้านในก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือตัวร้านเขาจะทำเป็นสไตล์ญี่ปุ่นโบราณนะครับ เน้นทำด้วยไม้และวัสดุธรรมชาติ หลังคาก็เป็นหลังคามุงจาก แต่เข้ามาแล้วเย็นสบายมากไม่ร้อนเลยนะครับ กลางร้านเขาก็จะมีบ่อปลาคาร์ฟสวยงาม เราก็สามารถซื้ออาหารให้น้องๆได้นะครับ ราคาถ้วยละ สิบ บาท เด็กๆมาก็จะชอบมากแน่นอน ส่วนเมนูอาหารก็จะเป็นอาหารไทยซีฟู้ดฟิวชั่นนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มไอศครีมขนมหวาน เมนูค่อนข้างหลากหลายเลย ตอบโจทย์สไตล์คาเฟ่นะครับ หลายคนบอกที่นี่จะดังเรื่องปูครับ วันนี้เราก็เลยสั่งเมนูปูมาหลายอย่างเลย เริ่มจากข้าวด้งปูภูเขาไฟถ้วยนี้นะครับ ราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เป็นข้าวสวยนะครับ ท็อปปิ้งจัดเต็มทั้งเนื้อทั้งก้ามปู ไข่ปู แล้วก็มีไข่กุ้งด้วยนะครับ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็อันนี้จะคล้ายๆกับน้ำยำ เห็นใส่ถ้วยมาแต่ว่าเยอะนะครับ ทั้งข้าวทั้งปูสามารถกินได้สองคนอิ่มเลยเลยครับ ก่อนกินก็อย่าลืมราดน้ำยำเพิ่มความแซ่บ แล้วก็หยอดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปนิดหนึ่งก็ได้ครับ เนื้อปูสดหวานมาก แล้วก็ตัวไข่ปูกับไข่กุ้งมันก็จะช่วยเพิ่มรสชาติสัมผัสกรุบๆมันๆ น้ำยำจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ ต่อมาจานนี้ โอ้โหอะไรครับเนี่ย นี่คือข้าวหน้ามันปูไข่เยิ้มครับ ซึ่งเขาจะเอาไข่ปูดองซีอิ๊วมาราดข้าวให้เรา แล้วก็มีไข่ดองท็อปปิ้งมาด้วย เมนูนี้ถ้าใครชอบกินไข่ปูดองอยู่แล้วเนี่ย น่าจะถูกใจเลยเลยครับ เพราะว่าไม่ต้องแกะเองให้เลอะมือนะครับ แล้วก็จะได้ไข่แน่นๆ เน้นๆ ทั้งไข่ปูที่รสชาติหวานละมุนนุ่มลิ้น ผสานกับไข่แดงดองมันๆหนึบๆนะครับ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปทุกอย่างจะอร่อยลงตัวไปหมด ชุดนี้ สามร้อยเก้าสิบ บาทครับ ถ้ายังไม่หนำใจแนะนำอันนี้เลยครับ เป็นปูแกะจานใหญ่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะได้ปูล้วน มีทั้งเนื้อปูก้อน ไข่ปู ก้ามปูแกะและนึ่งมาร้อนๆ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดรับจบเหมือนเดิมครับ อร่อยมาก ต่อมาเป็นเมนูขนมจีนน้ำยาโคตรปูครับ สองร้อยห้าสิบ บาท จัดมาให้สวยงามขนาดนี้เลยนะฮะ น้ำยากะทิเขารสชาติเข้มข้นถึงเครื่องเลย แต่ว่าไฮไลท์ก็คงจะเป็นเนื้อปูก้อนที่เขาใส่มาให้แบบไม่กักขนาดนี้นะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทไม่ถือว่าแพงนะ แล้วที่สำคัญอร่อยด้วย น้ำยากะทิเขาทำถึงมากครับ ถึงเครื่อง คือไม่ต้องมีปูก็อร่อยแล้วล่ะครับ ต่อมาหม้อนี้คือแกงส้มหน่อไม้ดองปูไข่ทะเลนะครับ ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ปูไข่มาทั้งตัว เป็นแกงส้มสไตล์ชลบุรีระยอง รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานใส่ใบมะกรูด มีกลิ่นหอมของหน่อไม้ดองเบาๆนะครับ แล้วก็แกงส้มปูแบบนี้ต้องคู่กับหน่อไม้ดองเท่านั้นนะครับ จะเข้ากันที่สุด มาต่อกันที่เมนูน้ำพริกไข่ปู ที่นี่จะเสิร์ฟมากับปลากระพงทอด พร้อมชุดผักจิ้มนะครับ เป็นร้านแรกเลยนะที่เราเห็นน้ำพริกไข่ปู แล้วก็มีปลากระพงทอดมาให้ทั้งตัวแบบนี้ กินด้วยกันแล้วมันเข้ากันมากเลยครับ แล้วก็ราคาถูกมาก สองร้อย บาท หมดเมนูปูแล้วนะครับ แต่เมนูนี้ยังไม่หมด ต่อกันด้วยอันนี้เลย ผัดไทยกุ้งแม่น้ำพ่นไฟ เขาจะทำผัดไทยก่อนนะครับใช้เส้นจันทร์ผัดกับซอสผัดไทยสูตรพิเศษของเขาห่อไข่ด้วยแล้วก็จะมีกุ้งแม่น้ำสองตัวโปะชีสนะครับแล้วก็โรยไข่กุ้งแล้วก็จะมีพนักงานมา burn ให้ที่โต๊ะนะครับก็จะได้เหมือนกินกุ้งแม่น้ำอบชีสยืดๆแบบนี้ถ่ายรูปสวยๆก่อนกินแล้วก็อย่าลืมว่าต้องกินคู่กับผัดไทยนะครับผัดไทยร้านนี้อร่อยมากแล้วก็ความเป็นชีสเนี่ยมันเข้ากับผัดไทยเฉยเลยครับจานนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อมาเป็นหมึกผัดน้ำดำนะครับราคาสองร้อยยี่สิบบาทเมนูนี้เมื่อก่อนคนต่างถิ่นยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่เพราะว่าผัดอะไรก็ไม่รู้ดำปี๋เลยแต่ตอนนี้เจอที่ไหนต้องสั่งที่นั่นนะครับเพราะว่ามันอร่อยมากเขาจะใช้หมึกกระตอยเอาไปผัดจนดีหมึกมันออกมาเองแบบนี้นะครับได้ความหวานดีหมึกด้วยกินกับเนื้อหมึกกระตอยหนึบๆเด้งๆอร่อยลงตัวเลยแล้วก็จะมีกุ้งแม่น้ำทอดผัดพริกเกลือราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผัดพริกเกลือที่นี่จะไม่แห้งมันจะมีความชุ่มฉ่ำจุยซี่แต่ว่ารสชาติดีมากนะครับเค็มนิดหวานหน่อยกุ้งก็เนื้อแน่นสดดีแล้วก็ที่นี่นะครับมีก๋วยเตี๋ยวด้วยเป็นเมนูแนะนำอีกอย่างหนึ่งเลยนี่ก็คือก๋วยเตี๋ยววากิวพรีเมียมครับชุดนี้สองร้อยห้าสิบบาทก็จะมีเนื้อวากิวสไลด์วางโปะมาบนเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบไม่เห็นเส้นเลยนะครับแล้วเราก็เทน้ำซุปร้อนๆราดลงไปเนื้อมันก็จะสุกพอดีจากนั้นก็ enjoy ได้เลยครับมีพริกเผาน้ำส้มสูตรพิเศษเพิ่มความจัดจ้านได้ตามชอบของหวานก็ไม่ธรรมดานะครับชลบุรีนี่ถิ่นข้าวหลามเลยแล้วก็ที่นี่เนี่ยจะมีไอติมกะทิข้าวหลามนะครับราคาแปดสิบเก้าบาทเสิร์ฟมาในกระบอกไม้ไผ่แบบนี้นะครับแล้วก็รสชาติก็คือเป็นข้าวหลามเลยครับมีความเป็นกะทิถั่วดำหวานมันอร่อยมากแล้วก็ถ้วยนี้เป็น signature ชื่อเมนูว่าเสน่ห์ชลครับเป็นไอติมกะทิล้อมรอบด้วยเครื่องเคียงทั้งลูกชิดฟักทองเชื่อมข้าวโพดแล้วก็ทับทิมกรอบราคาเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็เมนูขนมของหวานที่นี่เขามีอีกเพียบเลยครับมีทิมเบอริงแมคคาเดเมียนะครับแล้วก็มีวอฟเฟิลแล้วก็มีเมนูเบเกอรี่อีกหลายอย่างสวยและอร่อยน่าถ่ายรูปมากครับใครมาเที่ยวชลบุรีอยากหาคาเฟ่นั่งชิลบรรยากาศดีอาหารอร่อยแนะนำที่นี่ไว้เป็นทางเลือกอีกสักร้านแล้วกันนะครับนี่คือร้านณชลร้านอาหารไทยสไตล์ญี่ปุ่นครบจบในที่เดียวนะครับร้านเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงเย็นพิกัดและรายละเอียดดูเพิ่มเติมในคอมเมนต์นะครับวันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ